วิต ไม่รู้วันไหนจะสำเร็จ แต่ถ้าคุณยอมจ่าย ครูโค้ชคือแผนที่ ชีวิตที่เป็น dynamic ที่เป็นคนตัวเป็นๆเนี่ยสามารถปรับเราได้ตลอดเวลาแก้เราได้ตลอดเวลาส่งเสริมเราได้ตลอดเวลาให้กำลังใจเราได้ตลอดเวลาบอกในทางเราได้ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เราต้องลงทุนกับสมองของเราโดยการมีครูมีโค้ชเรียนคอร์สออนไลน์ของเขา เพราะมันเป็นทางลัดของชีวิตมันเป็นแผนที่ของชีวิตจริงๆ ดีกว่าเอาเงินไปกินไปเที่ยวไปเฮไปหา เทียบกับการลงทุนกับตัวเองแล้ว มันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ เราต้องยืนหยัดคุณต้องยืนหยัด เก่งไม่กลัว เก่งไม่กลัว กลัวไม่ทำทำไม่กลัวกลัวทำไม่เลิก นะทำไม่เลิกไม่กลัวกลัวทำยืนหยัดจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนั่นแหละครับคือคนสำเร็จ คนเก่งส่วนใหญ่จับจด ยอมแพ้ง่ายคิดว่าตัวเองเก่ง แต่คนไม่เก่งเนี่ยทำแล้วทำอีกฝึกแล้วฝึกอีกพยายามแล้วพยายามอีกสุดท้ายเก่งแล้วก็สำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นสุดท้ายอะไรก็แล้วแต่แพ้การยืนหยัดแพ้การไม่ยอมแพ้ นั่นคือ4หัวข้อที่เราคุยกันสรุปอีกครั้งหนึ่ง คนเรานะครับ ที่มันไปไม่ถึงไหนเพราะเรามีกะลาครอบหัวเราอันแรก เพราะฉะนั้นเราต้องทุบกะลาออก ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับสิ่งใหม่ๆยอมโลกใบนี้ อันที่สองเลิกยึดติดกับองค์ความรู้วิธีการเรียนรู้แบบเดิมๆเรียนรู้ใหม่โดยการก๊อปปี้ต่อยอดเรียนรู้ใหม่ โดยใช้ประสบการณ์ บวกกับวิชาการกลายมาเป็นคมความรู้คมความคิด แล้วก็ personal branding ผ่าน TikTok ผ่าน 5G ผ่าน AI ข้อที่3วิธีการฝึกฝนตัวเอง คุณจะต้องใช้วิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยี ใช้วินัยเข้ามากำกับตัวเอง ข้อที่4ก็คือรูปแบบของการทำงานการกระทำอย่าใช้วิธีการเดิมๆ แต่ต้องใช้วิธีการใหม่ก็คือ1 2 3 action ลุยเลย Copy แล้วต่อยอด ยอมนะครับที่จะมีครูมีโค้ช ยอมลงทุนเรียนออนไลน์เพราะนั่นคือแผนที่ชีวิตที่เป็น dynamic ที่สุด ที่มีชีวิตตัวเป็นๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือยืนหยัดไม่ยอมแพ้ นี่คือ4ช่องทาง แทนที่เราจะขี่จักรยานไปเชียงใหม่เราก็ขึ้นเครื่องบินไอพ่นไปซะ ถึงเร็วกว่ากันพันเท่า หวังว่าคลิปนี้ไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับ เราจะเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ